คุณคะ คุณคะ ช่วยทำบุญทำทานให้คนพิการด้วยเถอะค่ะ
นี่อย่ามาโดนตัวฉันนะต้องขอทานสกปรก
คุณคะทำบุญทำทานให้ฉันก็ได้ค่ะ สัก10-20 บาทนะคะ ได้ไหมคะ
หน้าด้านเรื่องอะไรฉันจะต้องให้เงินแกด้วยอยากได้เงินเนี่ยก็ไปทำงานสิทุเรศ
ปอไปปอไป ปอไป คนนี้แหละ เร็วเข้า เร็ว สุดยอด คราวนี้พวกแกเสร็จฉันแน่
พี่มดค่ะ
ยังไงจ๊ะ เข้าบ้านกันจ้ะ
ไอ้แก่ตัณหากลับ อยากจะกินหญ้าอ่อนอย่างนั้นเหรอ ได้ ฉันจะทำให้แกสองคนเนี่ยได้รับบทเรียนอย่างสาสมเลยคอยดู
บิว บิวมาที่นี่เนี่ย มีใครเห็นหรือเปล่าจ๊ะ
อืม ผู้จัดการหมายถึงเมียแก่ของผู้จัดการน่ะเหรอคะ
ถูกต้อง <laughs> มันบิวแหละตัวปัญหา ถ้ามาจับได้อะเราสองคนไม่รอดแน่นะ
อืม ผู้จัดการสบายใจได้เลยค่ะระหว่างทางที่หนูมาเนี่ยไม่มีใครเห็นแน่นอน
อืมเก่งมากอย่างเงี้ยต้องให้รางวัลซะแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ดิเข้าทางประตูไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าทางประตูเนี่ยพวกมันได้ยินเสียงแน่ เราต้องหาทางเก็บภาพให้ได้โดยที่พวกมันเนี่ยไม่รู้ตัว อืม โชคดีนะเนี่ยที่ฉันพกไอ้นี่มาด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ว่าแต่เข้าทางประตูไม่ได้เข้าทางไหนดีวะ เอาวะ เฮ้ย บันได เฮ้ยบันได เฮ้ย นี่ฉันต้องปีนขึ้นไปจริงๆเหรอวะเนี่ย เอาวะเพื่อหลักฐาน ปีนก็ปีนวะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยต้องมาลำบากแบบนี้เลย เพราะพวกแกสองคนแท้ๆเลย ฉันไม่ปล่อยให้พวกแกสองคนเนี่ยเสพสุขกันหรอก
อะไรกับบิว งอนอะไรอีกอะ
ก็ไหนผู้จัดการบอกว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้หนูไง นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วอะเนื้อตัวหนูช้ำไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยผู้จัดการก็ยังไม่เพิ่มเงินให้หนูเลย
โถ่เอ้ย นึกว่าเรื่องอะไร ขี้เกียจนับ
ฉันต้องเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อฟ้องหย่าแก คอยดูนะ ฉันจะฟ้องพวกแกสองคนเนี่ยให้หมดตัวเลย ทั้งผัวฉันแล้วก็ทั้งชู้ อยากรู้นักถ้าพวกมันสองคนไม่มีเงินแล้วเนี่ย มันยังจะรักกันอยู่ไหม
บิว ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ลาออกมาอยู่กับพี่เถอะ
ไม่ทำงาน เราจะมีเงินได้ยังไงล่ะคะ
มีสิ พี่ได้บิวแล้วอะ พี่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูบิวสิ เดี๋ยวพี่จะพาบิวไปซื้อคอนโด ซื้อรถ บิวจะได้อยู่สบายๆไม่ต้องมานั่งทำงานหลังขดหลังแข็งอยู่ไงดีไหมจ๊ะ
แล้วแบบเนี้ยเมียผู้จัดการจะไม่ว่าเหรอคะ
โอ้ยนางแก่นั่นเหรอโอ้ แค่พี่แกล้งเอาใจป้อนคำหวานมันนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันก็หลงเชื่อพี่แล้ว
แบบเนี้ยเรียกว่าเอาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
งั้น ถ้าเราเสร็จธุระจากตรงนี้แล้วอ่ะ ผู้จัดการพาหนูไปซื้อคอนโดเลยนะคะ
ดี ได้เลย เราไปซื้อคอนโดกันเอาแบบที่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยามีระเบียงยื่นออกไปนะแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาอ่างจากุชชี่ไปวางตรงนั้น เราจะได้ นั่งในอ่างจากุชชี่ไปแล้วก็ดูวิวไป ดื่มไวน์ไป คิดแล้วมีความสุขเนาะ
ดีจังเลยค่ะ งั้นหนูขออ่างแบบใหญ่ๆเลยนะคะผู้จัดการ
ได้เลยจ้ะบิวอยากได้แบบไหนอ่ะ พี่จัดให้
ผู้จัดการนี่ใจดีจังเลยค่ะ
บิวก็นั่นแล้วก็จ้ะ ไงจ๊ะบิวอาบน้ำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ หอมไหมคะ
ไหนมาลองหอมหน่อยสิ โอ้ย
ผัวเลว
เฮ้ย แอน มาได้ไงอะ
มาได้ไงแกไม่ต้องรู้หรอก ไง หน้าตาก็ดีนี่ ไม่มีปัญญาหาผัวเองเหรอถึงได้มายุ่งกับผัวคนอื่นเขาอะ
แอนค่อยๆพูดดีๆ
หุบปากเลย คนที่นอกใจเมียอย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะฉันรู้มาตั้งนานแล้วว่าแกนอกใจฉันแต่ที่ฉันไม่พูดเนี่ยที่ฉันเงียบไม่ได้แปลว่าฉันโง่แต่ฉันกำลังพยายามเก็บรวบรวมหลักฐานอยู่ แล้ววันนี้ฉันก็ทำสำเร็จ
แล้วแบบเนี้ยเมียผู้จัดการจะไม่ว่าหรอคะ
โอ้ยมันแก่แล้วเหรอโอ้แค่พี่แกล้งเอาใจป้อนคำหวานนิดๆหน่อยๆอ่ะ เชื่อพี่แล้ว เดี๋ยวพี่จะพาบิวไปซื้อคอนโด ซื้อรถ บิวได้อยู่สบายๆไม่ต้องมานั่งทำงานแบบนี้ จ้ะ
ในที่สุดเนี่ยฉันก็มีหลักฐานฟ้องพวกแกแล้ว คอยดูนะ ฉันจะฟ้องไอ้ผัวมากๆกับนางผู้หญิงสิ้นคิดแล้วฉันจะเรียกเงินจากพวกแกสองคนเนี่ยให้หมดตัวเลย
แก เอาโทรศัพท์มานี่ เอามานี่
ไม่ให้
ปล่อยบอกให้ปล่อย
เอาสิเอาเลยเอาเลยแกโดนข้อหาทำร้ายร่างกายอีกกระทงแน่
คุณคะ ฉันโดนผู้จัดการบังคับค่ะ ฉันไม่ได้เต็มใจเลยนะคะ
น้องบิว
นี่ กระโปรงเธอเนี่ยมันเปื้อนสีชมพูแถมมือของผัวฉันเนี่ยมันก็เปื้อนสีชมพูเหมือนกันแสดงว่ามือผัวฉันเนี่ยเอาไปจับที่กระโปรงของแกไงแถมแกเดินเข้าบ้านมาอย่างหน้าตาเฉยฉันไม่เห็นจะมีใครฉุดกระชากลากหูแกเลย
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าตอแหลค่ะคุณแอน
แก ฉันไม่มีทางยกโทษให้พวกแกสองคน เมียหลวงอย่างฉันไม่ใช่ผู้แพ้แล้วก็ไม่ใช่คนโง่แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะมาโดนหัวเราะเยาะทีหลัง <laughs> สิ่งที่พวกแกทำเนี่ย พวกแกจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกแกทำ ไปปอไปเราเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปให้ทนายดีกว่าแล้วก็เอากระโปรงของมันไปด้วย
รับทราบค่ะ
ผู้จัดการคะ เราจะทำยังไงกันดีอะคะ
นี่ ยังจะมีหน้าพูดอีกเหรอ ฮะ เมื่อกี้แกคิดเอาตัวรอดคนเดียวเลยนะน้องบิว แหม หาฉันบังคับข่มขู่ นี่ ถ้าเป็น innocent ไร้เดียงสา นึกว่าฉันไม่รู้เหรอว่าแกผ่านศึกผู้ชายมากี่คนแล้ว
นี่อย่ามาว่าฉันนะ ฉันยอมมีแบบแกเนี่ยก็บุญแค่ไหนแล้วโอ้ย แก่ก็แก่ หล่อก็ไม่หล่อ แก่พอฉันอีกมั้ย
เฮ้ย พูดขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่แล้วถ้าฉันแก่อะแกมานอนกับฉันทำไม
ก็ถ้าแกไม่มีเงินแกคิดเหรอว่าแกได้เห็นขาอ่อนฉัน ไอ้แก่ ไอ้ลามก ไอ้ตัณหาเก่า
บิว
ทำไม
พวกมันทะเลาะกันแล้วค่ะ
พวกมันสองคนน่ะ ไม่ได้รักกันหรอก ที่มันได้กันเนี่ยเพราะว่ากิเลสตัณหาล้วนๆพอเจอปัญหาเนี่ย ก็กัดกันเหมือนหมาไง สะใจเป็นบ้าเลย ไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะ บิวนะคะ ละครจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคน วันนี้บิวมีคำถามมาให้ตอบเหมือนเดิมนะคะคำถามแรก พี่แอนปลอมตัวเป็นอะไรคะเพื่อไปจับชู้ของพี่มดค่ะคำถามที่สองน้องปอป้ายเนี่ยเอาสีอะไรมาทาที่ก้นของพี่บิวนะคะ ถ้ารู้คำตอบแล้วพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ